การศึกษาประวัติศาสตร์เวียดนามไม่อาจมองข้ามความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรที่สำคัญ คืออาณาจักรจามปาไปได้ ถ้ามองในแง่มุมของภูมิศาสตร์ ทางตอนใต้ของประเทศเวียดนาม จะเห็นอาณาจักรที่สำคัญในอดีตก็คืออาณาจักรจามปา
แม้ต่อมาอาณาจักรไดเวียดหรือเวียดนามจะรุกเข้ามาปกครองและกลืนกินอาณาจักรจามปาไปจนหมด แต่อาณาจักรจามปาก็ยังคงมีบทบาทและมีอิทธิพลต่อประวัติศาสตร์เวียดนามอยู่ไม่น้อยค่ะ
จามปาเป็นรัฐของชาวจามที่ตั้งอยู่บริเวณแผ่นดินซึ่งปัจจุบันคือภาคกลางและภาคใต้ของเวียดนาม ในปัจจุบันก็คือบริเวณที่เป็นเมืองเว้ เมืองกวางนำ เมืองทัวเทียน เมืองพันรัง และเมืองญาตรังของเวียดนาม ซึ่งในอดีตเคยเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ในอุษาคเนย์ ชาวจามถือเป็นชาติพันธุ์โบราณในดินแดนที่มีถิ่นกำเนิดอยู่บริเวณที่ราบชายฝั่งทะเลตอนกลางของเวียดนามในปัจจุบัน จากการศึกษาของศาสตราจารย์มักเยือง นักโบราณคดีชาวเวียดนามได้พบชุมชนมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ที่มีอายุประมาณ 2,500 ถึง 3,000 ปี และยังมีวัฒนธรรมเครื่องมือเครื่องใช้ที่หลงเหลืออยู่ เรื่องราวของจามปายุคต้นๆนั้นยังไม่ชัดเจน แต่นักวิชาการที่สนใจชาติพันธุ์จาม ได้ทำการสำรวจเอกสารจีนในสมัยราชวงศ์จิ้นและราชวงศ์ต่อมา ให้ความสนใจชนเผ่าหนึ่งที่จีนเรียกว่าหลินยี่ ซึ่งตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ราบตอนใต้ของตั้งเกียว่าน่าจะเป็นต้นกำเนิดของชาติพันธุ์จาม นอกจากนี้ยังมีชนเผ่าต่างๆ อยู่ทั่วชายฝั่ง ซึ่งปัจจุบันคือภาคกลางและภาคใต้ของเวียดนาม นักวิชาการสันนิษฐานว่าคือต้นกำเนิดของชาติพันธุ์จาม วันนี้นะคะพวกเราสองคนจะนำพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาทำความรู้จักกับอาณาจักรจามปาในยุคต้น ว่ามันมีต้นกำเนิดและพัฒนาการเป็นมาอย่างไร รายละเอียดจะเป็นอย่างไร นั้นเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
การตั้งอาณาจักรจามปา อาณาจักรจามปานั้นมีคำกล่าวว่าดินแดนอยู่ภายใต้อำนาจของจีนมาก่อน ซึ่งจีนเรียกว่าหลินยี่ แต่ความเกี่ยวเนื่องกันระหว่างหลินยี่และจามปานั้นมิอาจจะได้ระบุให้ชัดแจ้งได้ ต่อมาในราวปี ค.ศ. 192 ชาวพื้นเมืองจามปาผู้หนึ่งที่ชื่อคิวเหรียญหรือจูเหรียญ ถือโอกาสที่ราชวงศ์ฮั่นของจีนอ่อนแอลง จึงตั้งตนเป็นอิสระ แต่อีกข้อมูลหนึ่งกล่าวว่า ในประเพณีความเชื่อของชาวจามปา กล่าวว่าดินแดนจามปามีผู้ปกครองก่อนหน้านั้นแล้ว ซึ่งเป็นผู้หญิงที่ต่อมาได้แต่งงานกับเจ้าชายจีนและกลับมาเป็นราชินีแห่งจามปา แถมยังมีเรื่องเล่าที่น่าเหลือเชื่อตามสไตล์ของตำนานอีกด้วย ส่วนสถานที่ตั้งของอาณาจักรนั้นตามหลักฐานโบราณคดีกล่าวว่า ศูนย์กลางอยู่ทางใต้เมืองเว้ เป็นอาณาจักรที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 2 ถึง 15 มีกษัตริย์ปกครองสืบทอดจากคิวเหรียญถึง 12 ราชวงศ์ มีแคว้นหรือเมืองที่สำคัญของอาณาจักรตามริมฝั่งทะเลคือ อมราวดี เกาะทาระ พันธุรัง วิเชียร และที่เมืองดวงเดือน นั่นถือเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ของจามปา แถมยังมีพระพุทธรูปสำริดสวยงาม แสดงถึงความเก่าแก่แห่งวัฒนธรรมอินเดียที่เผยแพร่เข้ามา ความเป็นอยู่ของชาวจามปา จากบันทึกของหม่าตวนหลินที่เดินทางมาบริเวณนี้กล่าวว่า ชาวจามปา นัยน์ตาลึก จมูกโด่ง ผมดำหยิก สร้างบ้านด้วยอิฐปูน ชายหญิงแต่งกายใช้ผ้าพันกายเพียงผืนเดียว เรียกว่า กีเป เจาะหู เกล้าผมขึ้นสูงบนศีรษะ ลักษณะเหมือนกับชาวอินเดีย ประเพณีที่เห็นชัดคือการแต่งงานในฤดูเก็บเกี่ยวคือเดือนแปด ผู้หญิงเป็นฝ่ายเลือกผู้ชาย ประเพณีงานศพถ้าเป็นกษัตริย์ต้องทำพิธีหลังจากวันสิ้นพระชนม์7 วัน ขุนนางปลงศพหลังตาย3 วัน ส่วนประชาชนทั่วไปปลงศพในวันรุ่งขึ้นหลังตาย ส่วนอัฐินำมาโยนลงทะเลหรือน้ำ ในด้านศาสนาชาวจามปาในอดีตนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูและพุทธมหายานบ้าง แต่ส่วนมากคือฮินดู ดังได้ปรากฏในโบราณสถานต่างๆของชาวจาม ต่อมาเมื่อมีพวกมลายูข้ามทะเลเข้าไปเผยแผ่ศาสนาอิสลาม พวกจามจำนวนมากจึงหันไปนับถือศาสนาอิสลาม ด้วยเหตุผลนี้ ทำให้คนไทยเรียกพวกจามว่า แขกจาม
ประวัติศาสตร์จามปาในยุคต้น ตลอดเวลาอันยาวนานในประวัติศาสตร์จามปาได้ทำสงครามอยู่ตลอดมา เป็นทั้งสงครามขยายอำนาจและสงครามป้องกันจากศัตรู แต่โดยส่วนใหญ่จะเป็นสงครามป้องกันตัวจากการรุกรานของอาณาจักรเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะในยุคต้นนั้นทำสงครามกับจีนและการทำก็ทำสงครามกับอาณาจักรขอมในสมัยต่อมา จนในสุดท้ายทำกับอาณาจักรไดเวียดของเวียดนามในช่วงระยะหลัง และในประวัติศาสตร์ตอนต้นที่จะนำเสนอนี้จะเล่าถึงไทม์ไลน์และเน้นการทำสงครามกับจีนเป็นส่วนใหญ่ เอกสารเกี่ยวกับจามปายุคต้นนั้นแทบจะไม่มีอะไรบันทึกไว้เลย อาศัยจากบันทึกจีนในระยะหลังต่อมาซึ่งกล่าวว่า นับตั้งแต่ที่จักรพรรดิองค์แรกของราชวงศ์จิ้นขึ้นครองราชย์และในราวค.ศ. 280 ผู้ว่าราชการตั้งส่งบันทึกถวายกษัตริย์จีนเพื่อฟ้องร้องพวกหลินยี่ที่ได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตรในฟูนันได้ทำการรุกรานเขตมณฑลจีนหนางของจีน ในบันทึกถึงเหตุการณ์ตอนนี้ พงศาวดารราชวงศ์จีนได้กล่าวถึงรัฐของพวกหลินยี่ที่มารุกรานว่าเป็นรัฐที่เพิ่งแต่งตั้งขึ้นประมาณ100 ปีมาแล้ว เจ้าหน้าที่ชาวพื้นเมืองชื่อจูเหลียง ถือโอกาสที่ราชวงศ์ฮั่นอ่อนแอ แย่งดินแดนและตั้งเป็นรัฐขึ้น ในเขตหนึ่งของมณฑลจีนังของจีนเมื่อราวคริสตศักราช 192 เดิมจีนเรียกรัฐนี้ว่าเหลียงหลิน ซึ่งเป็นชื่อเดิมของหน่วยปกครองเล็กๆที่ตั้งตัวเป็นอิสระนั่นเอง อาณาเขตของรัฐนี้ตรงกับบริเวณที่ปัจจุบันนี้เรียกว่ามณฑลทัวเทียน เป็นมณฑลที่ตั้งของเมืองเว นี่เป็นครั้งแรกที่รัฐซึ่งในสมัยหลังรู้จักกันในชื่อจามปาปรากฏในประวัติศาสตร์หลักฐานทางโบราณคดีแสดงว่าศูนย์กำลังอำนาจของจามปาอยู่ใต้เมืองเวเล็กน้อยใกล้มณฑลกวางหนำในปัจจุบัน และมีโบราณสถานที่สำคัญทางโบราณคดีมากมาย จนทำให้แน่ใจว่าบริเวณนี้เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของจามปา แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานที่แน่นอนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ตั้งราชวงศ์ของกษัตริย์จาม หรือของการที่ได้รับอิทธิพลอินเดียแพร่เข้ามาต่างจากในกรณีของอาณาจักรฟูนัน จนกระทั่งเริ่มศตวรรษที่ 7 ชื่อจามปาปรากฏขึ้นครั้งแรกในจารึก แต่สันนิษฐานว่าชื่อนี้ใช้กันก่อนหน้านี้แล้ว และหมายถึงอาณาจักรของพวกจาม อย่างไรก็ตามระยะแรกของการต่อสู้อันยาวนานเพื่อขยายอำนาจขึ้นไปทางเหนือของจาม เข้าไปในดินแดนที่อยู่ใต้การปกครองของจีน พวกจามนี้ยังเป็นที่รู้จักกันในชื่อจีนว่าหลินยี่
จามปาเริ่มขยายอำนาจ เหตุการณ์ต่อมาที่ปรากฏในหนังสือบันทึกร้องทุกข์ของผู้ว่าราชการมณฑลตังเกี๋ยนั้น คือในระหว่าง ค.ศ. 224 ถึง ค.ศ. 230 เจ้าองค์หนึ่งของราชวงศ์คิวเหรียญหรือจูเหรียญส่งทูตไปยังผู้ว่าราชการมณฑลกวางตุ้งและตังเกี๋ย และในรายงานคณะทูตนี้มีชื่อหลินยี่และฟูนันซึ่งเป็นพันธมิตรกันปรากฏขึ้น ต่อมาในราว ค.ศ. 248 มีเรื่องเล่าว่าพวกหลินยี่เข้าไปปล้นทำลายเมืองต่างๆทางเหนือ และทำการรบกับพวกจีน จนในสมัยพระเจ้าฟันเสียง กษัตริย์แห่งจามปาก็เริ่มโจมตีตังเกี๋ยอีกครั้ง โดยเป็นพันธมิตรกับฟูนัน อย่างที่กล่าวมา พระเจ้าฟันเสียงนั้นนับว่าเป็นนัดดาหรือหลานของคิวเหรียญหรือจูเหรียญผู้ตั้งอาณาจักรนั้นเอง จามปารบกับจีนอยู่ช้านาน พวกจามปาแพ้จึงถูกตีถอยกลับไป จนต่อมากษัตริย์อีกหนึ่งองค์ของจามปาที่มีพระนามว่าพระเจ้าฟันยี่ จึงได้ส่งทูตเป็นทางการไปยังสำนักจีน พระเจ้าฟันยี่ครองราชย์อยู่มากกว่า 15 ปี จนต่อมาอัครมหาเสนาบดีของพระองค์ชื่อเว่น ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นเชื้อสายจีนได้ครองราชย์ต่อจากพระองค์ในราว ค.ศ. 336 และอีก 4 ปีต่อมาเมื่อจักรพรรดิจีนไม่ยอมรับพรมแดนทางเหนือของจามปาที่ติดกับจีน ว่าเส้นแบ่งพรมแดนควรจะอยู่เขตเหนือพอร์ตอังนัม พระเจ้าเว่นจึงชิงเข้ายึดแดนแถบนี้ไว้ จนต่อมาพระองค์ก็สิ้นพระชนม์ ในขณะที่พระองค์สิ้นพระชนม์ในปีนั้น พระองค์กำลังรบเพื่อที่จะขยายดินแดนของพวกจามปาขึ้นไปทางเหนือ โอรสที่เป็นรัชทายาทของพระองค์ชื่อฟันโฟถูกบังคับให้คืนดินแดนทางเหนือที่พระเจ้าเว่นยึดครองได้ทั้งหมดให้แก่จีนตามเดิม ทางฝ่ายจีนยังบันทึกไว้ว่าพระเจ้าฟันโฟยังส่งคณะทูตไปยังเมืองจีนถึงสองครั้ง ด้วยน่าจะเพื่อเจรจาอ่อนน้อม ทีนี้ต่อมาไม่รู้ว่ากษัตริย์จามปาหันมาใช้ภาษาสันสกฤตตั้งแต่เมื่อไร ในหนังสือประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของดีจีฮอลอ้างถึงจารึกและความคิดเห็นของนักวิชาการตะวันตก ความว่าจารึกที่เก่าแก่ที่สุดของอาณาจักรจามปา เกี่ยวกับกษัตริย์องค์หนึ่งชื่อ พระเจ้าภัทรวรมัน ซึ่งพบที่เมืองกวางนัมและเมืองภูเยนนั้น มีนักค้นคว้าฝรั่งเศสรุ่นแรกเข้าใจว่าพระเจ้าภัทรวรมันคงเป็นฟันฮูตา โอรสและกษัตริย์ที่ครองราชย์ต่อจากพระเจ้าฟันโฟผู้ที่ถูกบังคับให้คืนดินแดนตอนเหนือแก่จีน ดังที่กล่าวไป นักวิชาการกลุ่มนี้ให้อายุจารึกเหล่านี้ว่าอยู่ในราว ค.ศ. 400 แต่นักค้นคว้าที่มีชื่อชาวฮอลแลนด์ที่ชื่อโฟเกนประมาณอายุจารึกเหล่านี้ว่าอยู่ในสมัยของพระเจ้าฟันฟู แต่ในทั้งสองกรณี พระนามกษัตริย์จามยังไม่มีคำว่าภัทรวรมันเลย ทีนี้ก็มีนักวิชาการที่ชื่อสไตน์นำเสนอความคิดเห็นว่าเหล่ากษัตริย์ที่มีพระนามสันสกฤตที่ครองกวางนัมนั้นไม่ใช่พวกเดียวกันกับกษัตริย์แห่งหลินยี่ที่ครองดินแดนแถบเมืองเว้ที่พงศาวดารจีนได้บันทึกไว้ ต่อมาเข้าใจว่าความจริงมีรัฐอิสระต่างหากจากรัฐสองรัฐและในสมัยต่อมาทางใต้แพ้และถูกรวมกันเป็นรัฐหลินยี่ที่อยู่ทางตอนเหนือ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของนักวิชาการ หรืออาจจะเป็นด้วยกรณีว่าวัฒนธรรมอินเดียเข้ามามีอิทธิพลก็ไม่แน่ใจ แต่อย่างไรจามปานั้นก็เป็นอาณาจักรที่ไล่เลี่ยกันกับฟูนันและเคยเป็นพันธมิตรกันด้วย เป็นไปไม่ได้ว่าจามอาจจะมีความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมกับฟูนันนอกเหนือจากจีนด้วย ไม่ว่าพระเจ้าภัทรวรมันจะเป็นใครก็ตาม แต่การกล่าวกันว่ากษัตริย์พระองค์นี้เป็นผู้สร้างเทวสถานแห่งแรกในบริเวณมีเซินเพื่ออุทิศให้แก่พระศิวะ ชื่อศิวะภัทเรศวร เป็นการเชื่อมพระนามของพระองค์กับพระพุทธเจ้า การเชื่อมพระนามของกษัตริย์ผู้สร้างเข้ากับพระนามพระศิวะผู้เป็นเจ้าเช่นนี้เป็นธรรมเนียมที่นิยมกันมากในสมัยต่อมาในรัฐที่ปกครองโดยกษัตริย์ จะเห็นได้ว่าไม่มีหลักฐานจากจีนเกี่ยวกับขนบธรรมเนียมของหลินยี่ที่เขียนขึ้นในสมัยนี้ มีเพียงแต่บันทึกที่หม่าตั๋วหลินได้บรรยายถึงอาณาจักรหลินยี่ไว้ และคงรวบรวมจากหลักฐานเก่าแก่ซึ่งเล่าว่า พวกหลินยี่นั้นกล่าวกันว่าคล้ายคลึงกับพวกฟูนันและรัฐอื่นๆที่อยู่เลยออกไป สร้างบ้านด้วยอิฐฉาบปูน หญิงและชายมีผ้าผืนเดียวห่อหุ้มร่างกาย ชอบเจาะหูและห้อยห่วงเล็กๆ ผู้ดีใส่รองเท้าหนัง ส่วนไพร่นั้นเดินด้วยเท้าเปล่า พระราชาสวมพระมาลาทรงสูงช้าง และล้อมรอบด้วยบริพารถือธงและกฎกั้น ทีนี้ต่อมาเมื่อการเสื่อมของราชวงศ์จิ้นในตอนต้นคริสตศตวรรษที่ 5 ก็ทำให้พวกจามยกทัพมาตีตังเกียอีกหลายครั้ง จนผู้ว่าราชการจีนที่ตังเกียนั้นต้องขอความช่วยเหลือมายังสำนักจีน จีนจึงส่งกองทัพเรือมาโจมตีจามปา แต่ถูกพวกจามปาขับไล่ให้กลับไป ผลของการคุกคามครั้งนี้ กษัตริย์จามปาพระนามว่า หยางมาจึงพยายามที่จะติดต่อขอให้ฟูนันส่งกองทัพมาช่วยตีตังเกียแต่ฟูนันปฏิเสธไป ต่อมาในราวค.ศ. 446 ผู้ว่าราชการตังเกียคนใหม่ที่ชื่อตันโฮชู ตัดสินใจว่าจะต้องปราบหลินยี่ให้เด็ดขาด จึงยกกองทัพมาตีเมืองหลวงของจามปา เข้าปล้นเมืองและขนของมีค่ากลับไป จามปาแพ้ หลังจากนี้จามปาก็หยุดทำตัวห้าวเป็นเวลานาน และเวลาต่อมาของช่วงนี้จามปาก็ส่งทูตไปยังเมืองจีน ต่อมาในราวค.ศ. 549 เกิดมีราชวงศ์ขึ้นใหม่นับเป็นราชวงศ์ที่สี่แห่งอาณาจักรจามปา กษัตริย์พระองค์แรกของราชวงศ์ชื่อ รุทรวรมันได้รับการแต่งตั้งจากจีนและได้ส่งคณะทูตไปยังจีนด้วย แต่ในอีกไม่กี่ปีต่อมา พระองค์ก็ส่งกองทัพไปรุกรานตังเกียอีกไม่ได้ และบังเอิญโอกาสก็เหมาะด้วย ในขณะนั้นมีตัวละครตัวหนึ่งปรากฏขึ้นเป็นหัวหน้าพวกยวน ชื่ออลีบงก็กำลังก่อการกบฏขึ้นในตังเกียและพยายามที่จะตั้งตัวเป็นอิสระ พระเจ้ารุทรวรมันก็อาศัยความจลาจลนี้ ยกทัพไปที่ตังเกีย โดยทัพของพระเจ้ารุทรวรมันแพ้ให้แก่นายทหารของลีบง แต่ว่าในเวลาต่อมา ลีบงและพวกยวนเองก็ถูกจีนปราบลงไปได้
ต่อมานะคะ ไม่ช้าราชวงศ์จีนน่าจะตรงกับยุคราชวงศ์เหนือใต้ของจีน ก็เริ่มอ่อนแอลงอีกครั้ง พวกจามก็ฮึกเหิมขึ้นอีก เริ่มยกทัพเข้าโจมตีตังเกียอีกครั้ง แต่ว่าก็ทำอยู่ได้ไม่นานนะคะ เพราะหยางเจียนผู้ที่สถาปนาราชวงศ์ซุยได้ชัยชนะในเมืองจีน ทำให้พระเจ้าสมภูวรมันกษัตริย์องค์ต่อมาของจาม ต้องเปลี่ยนนโยบายคืออยู่เป็นจึงรีบส่งบรรณาการไปยังเมืองจีนแทน อีก10 ปีต่อมา ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอันใดจีนตัดสินใจที่จะปราบปรามจามปาให้เด็ดขาดอีกครั้งหนึ่ง กองทัพจีนจึงเข้ารุกรานจามปา ยึดเมืองหลวงได้และขนเอาทรัพย์สมบัติกลับไปเป็นจำนวนมาก พระเจ้าสมภูวรมันอ่อนน้อมอยู่ขณะหนึ่ง แต่ต่อมาเมื่อเวลาผ่านไปพระองค์ก็เลยทำการส่งบรรณาการตามธรรมเนียมที่เคยปฏิบัติอีก ก็แสดงว่าพระองค์นั้นเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาได้แล้ว แต่ก็บังเอิญอีก เกิดการเปลี่ยนแปลงราชวงศ์ใหม่ในประเทศจีน คราวนี้เป็นราชวงศ์ถัง ซึ่งเมื่อราวคริสตศักราช 618 ทางฝ่ายพระเจ้าสมภูวรมัน จึงเปลี่ยนพระทัยคิดว่าควรระมัดระวังไว้ดีกว่าจะหักหาญ จามปาจึงเริ่มส่งทูตไปยังราชสำนักจีนอีกเหมือนอย่างเคย ไม่ได้ขาดและไม่ได้ยุติการรุกรานจีนของจามปาเป็นเวลาอันยาวนานอีกด้วย นี่ก็เป็นประวัติศาสตร์จามปาในยุคต้นที่ทางเราได้นำเสนอไว้ในวันนี้ หากอยากจะศึกษาเกี่ยวกับอาณาจักรจามปาต้องอาศัยหนังสือประวัติศาสตร์จากแถบใกล้เคียง อย่างเวียดนาม กัมพูชา และจีนที่ได้เขียนถึงจามปา แล้วดึงเอามาเรียงเป็นไทม์ไลน์ ซึ่งจามปาในยุคต้นนั้นก็ยังไม่ได้นับว่าโดดเด่นอะไรมาก เป็นรัฐที่ปลดแอกจากจีนและพยายามที่จะต่อสู้เพื่อขยายอำนาจและปกป้องตัวเองในบางครั้ง แต่ในเวลาต่อมาจามปาก็จะเริ่มขยายตัวเป็นอาณาจักรใหญ่ถึงขนาดที่เป็นมหาอำนาจแห่งโบราณ แห่งหนึ่งในการเข้ารุกรานกับอาณาจักรขอมด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวของราชอาณาจักรจาม
ค่ะ ซึ่งเรื่องราวที่เราหยิบยกมานั้นนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์และเป็นความรู้สำหรับผู้ที่สนใจจะศึกษาค่ะ
มาหาดูหนังสือเล่มนี้กันได้นะคะ ที่หอสมุดมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะ